คดีพลิกอีก หลวงพ่ออลงกตประกาศลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส ล่าสุดทางเพจทนายคู่ใจโพสต์ข้อความระบุว่าด่วนหลวงพ่ออลงกต ลาออกอย่างเป็นทางการจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ พร้อมทั้งแนบหนังสือที่ระบุข้อความว่า ด้วยพระราชวิสุทธิประชานาถอลงกตฉายา ติกขปถโถโย อายุ 65 พรรษา 38 วิทยฐานะ นทโท เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ขอลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนั้น อาศัยอำนาจตามความในข้อ 37 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2551 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงอนุญาตให้พระราชวิสุทธิประชานาถอลงกตฉายา ติกขปถโย เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุลาออกจากตำแหน่งดังกล่าว ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ